กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้ยังอยู่บ้านสวนปู่ เจ้าของเพิ่นอยู่ ยู เอส เอ พี่น้องเอ้ย เฮากับหนูน้อยจะขึ้นมา มานอนบ่นี่นะลอย ฮะ
สบายดีป่ะลูก
เอา <laughs> ใส่สักเงินเพชร สิขึ้นพากันขึ้นมาแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเฮาเอาเครื่องหมักพริกปลาเด็กเป็นนัวออกมา
แกเจ้า
<laughs> ยานางผักบงนั่นนี่นะ ผักกะแยง ปลาเด็กเขาก็เอามาเรียบร้อยครบสูตรอยู่ในถุงแหละ ที่จริงของยาดอนก็มีครบเบิดแต่ว่าเฮาเฮาย่านมันเบิดของเราแหละบ่แม่น บ่แม่นว่าย่านมันเบิดของเราย่านมันเบิดของได้ยินเราว่าเป็นนัวเบิดวันเลยถือออกมาดิกำลังต้ม โอ้ หมักพริกแล้วนะเต็มสวน ก็เลยใส่ลาย คนดู อันนี้เพิ่นกำลังปลูกใหม่แถว ก็เลยใส่หมักพริกล้อลายเลย พริกแห้งบ่มี เฮาสิต้มหมักพริกนี่ให้มันเปื่อยมันเปื่อยบัดเวลาแกงเฮาก็สิขยำขยำให้มันมุนแล้วก็แบบบ่ต้องใส่หมักพริกเลย ใส่มะเขือนำ ใส่ดอกมะอื้อนำ รอส้มกันตอนแกง ว่าสิเอาปลาดุกมาแกงใส่มันจังนัว นี่เนาะมันคือแห้งมันมีอยู่หน่อยหนึ่ง ผลละบาดบาดมาบาดบ่มา เครื่องปรุงเพิ่นน่ะครบสุดได้ง่าเอ้ย มักพริก ถ้าอีตูก็มันอะนะมันมันเฒ่า มันเป็นดอก บัวละพาต้น ออกไปนอกบ่ได้น้ำสิเข้ากล้อง ถ้าเบิ่งตอนแกงหน่อไม้ เบิ่งตัดภาพมาอีกทีหมอพดลงๆแล้วก็ อืม ล้างไปล้างอันยานางมาตำก่อน เปื่อยแล้วได้เนี่ยหมักพริก แกงใส่ปลาโอ้ยสุดยอดแล้วแล้ว อะไรจะขนาดนี้บ่ กำลังตำ ยานาง ยานางข้าวเบื่อก็ออกมาเลย ตำเอาแล้วก็ นี่เอาแต่น้ำมันเลยพี่น้อง เออบ่แม่น ก็สิตองเอาแต่น้ำมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปีนตกพื้นซ้ำ ล้างก่อน
ย่างหาบาท ขาถือขาถือหาบาทอีกครั้งหนึ่งข้าถือหาบาทอีกครั้งหนึ่ง ข้าถือคืนมาอีกครั้งหนึ่งข้าถือมาให้เจ้าอีกครั้งหนึ่งแล้วพอดีเป็นเจ้าหาอ้าปลาคอปลาคอ เห็นปะวะ แม่
ขยำก่อนขยี้ก่อน
ไปยังวะ อ๋อ
หึมาแล้ว ขี่รถห้างมาบ่มื้อนี้ ตำข้าวเบื่อก่อนแป๊บ ตำข้าวเบื่อก่อนเนาะ
ระวัง
มักพริกนะเอามักพริกอัน ตัวเขาต้มมาแหละเห็ด เห็ดอัน พริกแกง บ่มักมุ่นได้ตำเพราะมัน ขาดเครื่องแล้วก็ยา กดบ่มักมุ่นอุ้ยปุ้ย จุ่ม ใส่น้ำลายเพราะว่าอัน เสียปลาลงไปต้มก่อน <coughs> มันสินัวแล้วใส่ปลา อยู่ไร่อยู่นาบ่ อยู่ทุ่งอยู่ท่า บรรยากาศ โคตรดีเลย โอ้โห นี่
มันแล้วมันก็มากเลยล่ะว่าซอยซอย
อืม
มันบ่ได้ซอย
เอาสุพลลงไปสุพลวันได้สัญญา
ได้อันก็ได้ง่าย
โอ้ยในกระสอบมึงโน่นมีแต่ปลาอันเพียนตัวไง ปลาขาวปลายังมันก็มี ได้หยังเนาะ บ่เบิด พี่พี่เขาตัวนี้ เอาบ่พักหอยอันยา พักหอยแน่น เจ้าเคยกินบ่ แม่นบ่เนี่ย มันแม่นบ่เนี่ย
น้ำเนี่ยกูร้อนจะพาเลยเอาเข่าได้ร้อยหิวเด้อ น้ำบดขึ้นแลบ่ได้เก่ง
กินซุ่มอีกแล้วเก็บผักประจุ
ตรงนั้นมันเป็นยอดเป็นใหญ่หมดเลยพักกันก็
โอ้
เป็นดอก
อ่านแห้งเลยคุณนาย
พักอัดคาดกับมันออกดอกหมดเลย งัวกินแถวนะ
ก็แซ่บแล้วเนาะเนี่ย
แถวเทิงเทียงนะ
ทุกคนแห้งอยากจุเลยเนาะ พี่ยาพี่พอแล้ว
แล้วกูจะซื้อแล้วน้ำ แล้วมันบ่เบิด
อืม
น้ำได้ฉัน
ไม่ใช่เอาดอก
ซื้อขวด
มีบ่มีจักขวดขวดเปล่า
ขวดช่องขวดขวดนึงมันอยู่พุ่นบ่ คือแล้วก็ติดตัวนะครับผมที่ทา กูออกมาใส่ ขวดเอาถ้วยใหญ่เด้อ
อืม
ไปเจ้าคันละบ่วง
นี่เด้นี่ยาสี่
มันบ่วงหลาย
จักแล้วมันบ่มีฮะเอาหันแล้ว
ไปทางใดเบิด
ใส่ปลาแดกก่อน
นี่ดิ
เออนานแล้วสี่ขั้นฮะเอาใส่นะเออ โอ้ย ส่ำสิคักพี่น้องเอ้ย ส่ำสิคัก คักบ่บอกไผโลด เอา ก้างปลาแดกตกลงใส่ ตองคะแนประเทศมันก้างปลาแดกขวมใส่ คักปานหยังบัดนี้ติ ดอกมะอื้อลง บ่แม่นหยังว่าอันพี่น้องใส่อันปลานี่ เดี๋ยวพี่น้องก็ว่าเอาคนดูปลาสิบ่เห็นตอนว่าซั่น ให้ปลามันมุ่นเด้มันละลายมุ่น ใส่น้ำมันก็นัว อือฮึ คัก กวนมัน โอ้โอ้โทษ อ่าลืมเลือกผักขะแยงอีกเลย เลือกผักขะแยงกันพี่น้องอ่าหมอกับผดแห้งเลย
ยัง
อืมผักขะแยงละเรียบร้อยแล้วลงบน งามขนาดเลย อืม ขุนอัวรวย ขุนอัวรวยกกกล้วยอยู่กลางสวน หมุดจอมาเด้อ ใส่แป้งนัว ใส่แป้งนัวแล้วก็เสิร์ฟ หมุดจอมาเสียงกันนะจ้า